เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายก เสด็จลง ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัย เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานประจำอุโบสถ วัดธรรมเมตตา เมืองเปอร์กันบารุ จังหวัดเรียว สาธารณรัฐอินโดนีเซีย หล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตัก 2 เมตร 50 เซนติเมตร ความสูง 3 เมตร 59 เซนติเมตร ซึ่งพระครูวิเนศศาสนกิจโสภิต เจ้าอาวาสวัดธรรมเมตตา ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สหพันธรัฐมาเลเซีย สาธารณรัฐสิงคโปร์ และไทย จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน